นั่นก็ขอนะคะเชิญละกันนะคะคุณนุ้ยเกษรินค่ะขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ รวมถึงนะคะคุณโออนุชิตด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเก้าอี้มี3ตัวนะคะคุณโอจะได้สิทธิ์ในการเลือกผู้หญิงถึง2คนนั่งตรงกลางค่ะ
โอ้โห
เลือกผู้หญิงถึง2คนซึ่งคิดว่าคงไม่เลือกด้านนี้แน่นอน นะคะก็ก่อนอื่นนะคะก็อย่างที่บอกไปงานนี้นะคะงาน Amazing พัทยาทริปนี้ฟรีหรือจ่ายเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงความประทับใจ นะคะถึงเมืองพัทยากันอย่างคุณนุ้ยเนี่ยไปเที่ยวเมืองพัทยาครั้งแรก เมื่อตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย ตั้งแต่เด็กแล้ว
กี่
ค่ะ
แต่ว่า ไปเมืองพัทยาจริงๆนุ้ยไปเมืองพัทยาบ่อยมากเลยมีช่วงหนึ่งที่แบบไปทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ จริงจริงค่ะ
ใช่เพราะว่า มันแป๊บเดียวไงคะไปแล้วก็ไปได้ครบเลยไม่ว่าจะเข้าวัดก็ได้ไปดูสัตว์ก็ได้ไม่ว่าสัตว์น้ำสัตว์บก
ใช่ สัตว์บก
แล้วยังแบบตอนกลางคืนก็สีสันเนาะ
สีสันเยอะแยะ
แล้วมีข้าวต้มด้วยข้าวคือทั้งวันน่ะเหมือนแบบตื่นได้ตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย
นี นี่แสดงว่านะคะนอกจากเดินทางสะดวกแล้ว
ค่ะ
มีอะไรให้คุณนุ้ยทำเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วโชว์เยอะมากด้วยอัลคาซ่าก็มีทิฟฟานี่ก็มีเยอะ
ค่ะ นี่
หรือว่าเป็นแบบสถานบันเทิงก็เยอะค่ะ
ค่ะนะคะแล้วคุณโอล่ะคะไปเที่ยวพัทยาครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ เท่าไหร่เหรอวัยรุ่น วัยรุ่นอย่าเนิ่นนานแซ่
ก็ตอนเด็กๆอะครับ
ตอนเด็กๆ
ลุ้นด้วยลุ้นกับพี่โอ
เพราะว่ามันนานมากแล้วครับ
ใช่มันนาน
ค่ะ
ก็ต้องนึกนิดนึง
อือหือ
ก็ตอนเด็กๆครับไปกับคุณพ่อคุณแม่ครับไปกับครอบครัวเพราะว่ามันก็ใกล้บ้านสมัยก่อนก็ไม่ได้ ไปง่ายอย่างนี้นะครับต้องออกทางบางปูไปสุขุมวิท
อืม
ซึ่ง ไม่รู้คน
ก็ไกล
ก็ไกลมากครับ
แต่เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกขึ้นทางด่วนไป
เดี๋ยวนี้ใกล้มากครับถนนง่ายมากครับ
ค่ะแล้วอะไรที่ทำให้เราอยากไปเที่ยวพัทยาอีก
ก็อย่างที่บอกว่าเดินทางสะดวกค่ะและอย่างหนึ่งมันมีครบนะคะไปทะเลก็ได้หรือว่าแบบอยากจะเปลี่ยนไปสปาหรืออะไรก็ขึ้นชื่อนะคะตรงนั้นแล้วก็รวมไปถึงสถานที่เที่ยวก็เยอะมากค่ะ
แล้วอย่างคุณนุ้ยคะปกติเวลาไปเที่ยวพัทยาเนี่ยไปกับใครเอ่ย
ส่วนมากจะไปกับเพื่อนๆไปกับเพื่อนๆ
ไปกับเพื่อนๆแล้วถ้ารวมแก๊งมาได้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีหนึ่งที่เราไปแน่นอนเลยนั่นคือ
ก็
เป็นมันอยู่ด้วยกัน
อาหารอร่อยนะคะแล้วก็ไปทะเลเพราะว่าขึ้นชื่อเลยว่าเป็นเมืองทะเล
อาหารอร่อย
อืม
แล้วคุณโอล่ะคะไปกับใครเอ่ย
เมื่อก่อนก็จะไปกับกลุ่มเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนจะมีคอนโดมิเนียมที่นั่นแล้วก็พอเวลาไปแล้วก็ รวมตัวกันแล้วก็ไปอยู่ในคอนโดแล้วก็พอตอนกลางคืนก็มาทำบาร์บีคิวกินกันอะไรเงี้ยครับหรือว่าวันไหนอยากออกไปเข้าเมืองเมืองหน่อยมันก็สนุก
เน่ ประหยัดด้วยได้บรรยากาศ ค่ะแล้วเคยไปเที่ยวพัทยาด้วยกันไหมคะสองคนนี้
เคยไปทำงานด้วยกัน
ไปทำงานด้วย
เน่
ค่ะ
กัน
เล่าถึ ทริปที่ปกติเราจะไปกับเพื่อนสนิทอะถ้าไปกับเพื่อนร่วมงานนะคะจะเป็นยังไงที่เมืองพัทยาเขาจะพาไปไหนกัน
ก็จริงๆจริงๆนุ้ยเป็นคนที่เต้นอยู่แล้วนะคะนุ้ยเคยไปทำงานร่วมงานกับอาคาซ่า
อยากรู้ ค่ะ อื
ทำให้ช่วงนั้นนี่ต้องแบบไปทุกอาทิตย์
ม เฮ้ย คุณนุ้ยปกติเนี่ยอากาซ่านี่เขาให้ผู้หญิงขึ้นโชว์ด้วยเหรอ
ไม่ได้โชว์ค่ะแต่ว่าไปสอนเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบรู้ว่าเมืองพัทยาน่าอยู่แล้วก็สดใสมากเพราะมันแบบทำงานเสร็จออกมาแล้วก็เข้าไปดูอาคาซ่าด้วยไปดูโชว์ที่ตัวเองร่วมทำ
เอาเหรอ อ๋อ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ
ใช่แล้วก็สถานที่แบบว่าอาหารอร่อยก็เยอะมากเออ
อืมแล้วมีที่ไหนไหมคะที่แบบอยากจะแนะนำว่าเออถ้าอาหารเอาข้าวต้มต้องไปร้านนี้หรือว่าทะเลที่นี่
มันเยอะมาก
เยอะมาก
ใช่ครับ
แต่นุ้ยจะบอกว่ามันมีอีก
ไป
feel หนึ่งนะคะสำหรับแบบบางครั้งคือนุ้ยอะเดินเที่ยวพัทยารอบเมืองเลยจะมีอยู่ที่หนึ่งที่แบบบางทีเราไม่ได้นึกถึงพวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆเงี้ยอย่างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเลนุ้ยก็ไปมาโอ้เราลืมไปแล้วเนอะมันมีตัวนี้ตัวนี้อยู่
ค่ะ อื ม อ่าฮะ ความรู้สึกแบบนี้ของเรา
ย้อนระลึกกลับไปตอนสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งหรือว่าไปขี่ม้าอะไรอย่างงี้ก็ได้ไปขี่ช้างก็มีอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะแล้วคุณโอล่ะคะมีที่ไหนอยากจะแนะนำไหมว่าแบบเออนี่โอไปบ่อยลองไปสิเจอโอแน่นอนถ้าฝั่งนี้ต้องรอกรี๊ดอยู่แน่นอนเลย
เอ่ อ ก็มีร้านอาหารชื่อว่าสุดทางรัก
ค่ะ โอ้
เออ
ย
ไม่รู้ว่าเคย
เฮ้ย
เอาแต่หนูไม่กรี๊ดหน่อยเหรอสุดทางรัก
ผ่านมาทางแถวนี้ที่พัทยา
นี
ใช่ครับ
ทาง่นี้แบบว่า
ถ้า จำไม่ผิดนะครับคือก็คือขับไปทางเส้นพัทยาตรงไปเรื่อยๆจนสุดหาด มันจะเป็นร้านอาหารทะเลครับคือตอนแรกก็ชอบชื่อมากสุดทางรัก
อืม
สุดทางรักหรือเปล่าไม่รู้แต่เรารอ
แต่ว่าไม่หมดไม่หมดไม่หมดรัก
ไม่หมดนะ ไม่หมดรักโอ้
ไม่หมดเหรออ่า
คุณนุ้ยพลาดแล้วแหละต้องหันมาทางนี้
ค่ะ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ชอบมากก็คือ เซ็นทรัลพัทยา
ถึงท่า
ที่ชอบ
อืม
พัทยา
มากเพราะว่าเซ็นทรัลแต่ละที่เนี่ย เราก็เข้าใจว่าคงจะเหมือนเหมือนกันแต่ที่เซ็นทรัลพัทยาเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหอะไร
มีครบ
มันมีคอนเซ็ปต์มันมีอะไรหลายๆอย่างครับและเอาจริงๆไปง่ายมาก
ใช่
มีรถตู้ออกจากที่นี่ด้วยอ่ะคือขึ้นรถที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปถึงเซ็นทรัลพัทยาได้ด้วยครับ
โอ้ ก็เดินทางสะดวก
อืม
ก็เดินทางสะดวกถ้าใครอยากจะอยู่ดีๆตื่นเช้ามาเซ็นทรัลเวิลด์เสร็จปุ๊บเบื่อ
นั่นเองค่ะ
นั่งรถไปเซ็นทรัลพัทยา
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเซ็นทรัลเหมือนกัน
เปลี่ยนบรรยากาศใช
ไป่ทำไม
<laughs> ไม่นุ้ยอย่างนุ้ยก็ไปร้านที่พี่โอไป
เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ครับ
มานะสุดทางรักเป็นร้านที่ขึ้นชื่อจริงๆ
อืม
นะคะหลายๆคนก็อยากจะไปสุดทางรักที่นั่นไปแล้วสุดทางรักทางรักไหมคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปแล้วก็ได้นะครับ
ก็ได้ได้อะไรอ่ะ
ได้กินอาหารอร่อย
ได้กินอาหารอร่อยอ่า
โอ้โห เสียงก็อยากรู้ด้านนั้นก็อยากรู้ด้านนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่พัทยาก็จะมีโรงแรมสวยๆเยอะมากอย่างบางที่
ค่ะ
ใช่
อย่างเช่น เอ๊ะไม่พูดดีกว่าเอ๊ะบอกได้ปะอย่างครับก็อย่างชอบดุสิตดีทูที่โรงแรมที่
ได้ อืม
อืม
พัทยาก็สวยมากคือแบบโอ้
ค่ะ
อืม
โหสวยมากครับ
ดูแล้วนะคะทั้งสองท่านเนี่ยไปเที่ยวพัทยาบ่อย
ค่ะ